สาลี่เดอะสตาร์โสดแล้วตอบชัดเลิก ตงตง เปิดแผนชีวิตใหม่ โสดเพื่ออนาคต สาลี่เดอะสตาร์เลิก ตงตง เตรียมบินนอก ลั่น โสดก็ดีเหมือนกันไม่ต้องห่วงใคร มาฟังข่าวอัปเดตสถานะหัวใจจากนักร้องสาว เสียงคุณภาพ สาลี่เดอะสตาร์ที่ล่าสุดออกมาตอบชัดๆ หลังมีข่าวลือ เรื่องความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่ม ตงตงกฤษกร ทำเอาแฟนคลับที่ตามลุ้น อยู่เนี่ย ได้คำตอบที่เคลียร์แล้วค่ะ สาลี่เดอะสตาร์ยืนยันชัด ผ่านสื่อ ว่าตอนนี้เธอ โสดสนิท จบ ความสัมพันธ์ กับตงตง ด้วยความเข้าใจ ทั้งคู่ไม่มี ความขัดแย้ง หรือ บาดหมาง รายงานแจ้งว่า เหตุผล ตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ใช่ปัญหา หรือความขัดแย้ง แต่เพราะต่างคน ต่างมี เป้าหมาย ชีวิต ต่างกัน ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เป็นโสดค่ะสถานะชัดเจนเลย ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ดี เราคุยกันแล้วว่าต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง ช่วงนี้หนูขอโฟกัสที่ตัวเอง เพราะกำลังจะไปเรียนต่อเลยอยากมีสมาธิเต็มที่ สาลี่ เผย ด้วยรอยยิ้ม ที่แน่วแน่ สำหรับแผน อนาคต สาลี่ เผย โปรเจกต์ใหม่ และเตรียมตัว โบยบิน ไป เรียนต่อ ต่างแดน มองว่าเป็นก้าวสำคัญ พัฒนา งาน และความเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นช่วงเวลาที่หนูอยากจะกลับมาดูแลตัวเอง จริงๆ อยากเรียนอยากลองทำอะไรใหม่ๆ ที่มันช่วยให้เราโตขึ้นทั้งในงานและชีวิตส่วนตัวเลยคิดว่าโสดก็ดีเหมือนกันค่ะไม่ต้องห่วงใคร สาลี่ กล่าวทิ้งท้าย แววตามุ่งมั่น แม้ รักกับ ตงตง จบลง แฟนๆ ส่งกำลังใจให้สาลี่ในเส้นทางใหม่ พร้อม สนับสนุน ผลงาน เหนียวแน่น เชื่อมั่น ความสามารถ และการเติบโต สรุปแล้ว สาลี่เดอะสตาร์เลือก เส้นทาง โสด เพื่ออนาคต และการเรียนต่อต่างประเทศ แฟนๆ พร้อม support ทุกก้าว